สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระ และสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาอัปเดตข้อมูลครับความน่าสนใจในเรื่องของโครงการคนละครึ่งว่ามีความคืบหน้าล่าสุดอย่างไรนะครับเพิ่มเติมกันว่า5ล้านสิทธิ์ครับมีความคืบหน้าในการยืนยันตัวตนไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ครับผมแล้วที่เหลืออยู่ต้องทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะ กระทรวงการคลังครับเผยประชาชนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส2จำนวน5ล้านสิทธิ์มีผู้ลงทะเบียนยืนยันตัวตนคนละครึ่งแล้ว 75% เหลืออีก 25% ครับยังไม่ได้ลงทะเบียนรีบด่วนก่อนเสียสิทธิ์นะครับ จากกรณีที่กระทรวงการคลังเปิดให้ประชาชนครับจำนวน5ล้านสิทธิ์นะลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส2ครับเมื่อวันที่16ธันวาคมที่ผ่านมา หลังจากลงทะเบียนแล้วเสร็จครับ หากประชาชนได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส2นะครับซึ่งแน่นอนว่าทางรัฐจะช่วยสนับสนุนในการจ่ายต่อวันเนี่ยนะสูงสุด150บาท และนะฮะเราจะต้องเติมเงินเข้าไปในบัญชี G-Wallet ก่อนเพื่อจะทำการใช้นะครับในวันนั้นเนี่ยของรัฐนะฮะ150บาทอย่างน้อยครับเราก็ต้องเติม150บาทเช่นเดียวกันนะครับจึงจะใช้ในส่วนของที่รัฐนะครับช่วยจ่ายให้150บาทได้นะครับ โดยหลังจากลงทะเบียนคนละครึ่งแล้วนะครับตั้งแต่วันที่16ธันวาคมทางธนาคารกรุงไทยครับในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาระบบคนละครึ่งจะส่งข้อความหรือ SMS ทยอยส่งนะครับข้อความไปถึงประชาชน ที่ได้รับสิทธิ์ให้แล้วเสร็จภายในวันที่25ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วให้ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ซึ่งก็เป็นขั้นตอนนะครับมีกระบวนการขั้นตอนอยู่เหมือนกันเลยทีเดียวนะครับความคืบหน้าล่าสุดนะครับโครงการคนละครึ่งเฟส2ของกระทรวงการคลังได้ชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมโดยนางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้ช่วยราชการกระทรวงการคลังรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ตามที่ได้เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส2จำนวน5ล้านสิทธิ์ครับเมื่อวันที่16ที่ผ่านมาขณะนี้กระทรวงการคลังได้ส่งข้อความ SMS แจ้งยืนยันสิทธิ์ให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วทุกรายซึ่งหากติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังและยืนยันตัวตนครบถ้วนตามขั้นตอนแล้วจึงจะสามารถใช้จ่ายในระหว่างวันที่1มกราคมถึง31มีนาคม64ซึ่งก็ต้องว่านะครับวันนี้วันที่29แล้วนะมีเวลานะครับในการยืนยันตัวตนนะครับเพิ่มเติมอีกประมาณ2วัน จริงๆเนี่ยวันที่1ถึงวันที่14ท่านก็สามารถยืนยันได้นะแต่ว่าใช้ทันหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะเนื่องจากนะครับมันมีระยะเวลาในเรื่องของการอะไรครับยืนยันตัวตนต่างๆด้วยนะครับโดยได้รับสิทธิ์ในวงเงินร่วมจ่ายจากรัฐนะวันละไม่เกิน150บาทรวมแล้วไม่เกิน 3,500 บาทตลอดระยะเวลาโครงการทั้งนี้ปัจจุบันพบว่ามีผู้มายืนยันตัวตนเสร็จ แล้วประมาณร้อยละ 75% นะครับจึงขอประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ครับจำนวนที่เหลือรีบยืนยันตัวตนโดยเร็วนะครับอย่างไรก็ตามครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส2สามารถเลือกยืนยันตัวตนได้หลายช่องทางตามความสะดวกได้แก่ ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ยืนยันตัวตนณสาขาธนาคารกรุงไทยยืนยันตัวตนได้โดยการใช้บัตรประชาชนณตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทยครับซึ่งท่านสามารถที่จะค้นหาตำแหน่งตู้ ATM สีเทาโดยการพิมพ์ ATM กรุงไทยยืนยันตัวตนครับใน Google Map นะ อย่างไรก็ดีครับภายหลังจากการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วจะต้องมีการจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการภายใน 14 วันซึ่งแน่นอนครับว่าก่อนที่จะจ่ายได้ท่านจะต้องเติมเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือเติมเข้าไปที่บัญชี G-Wallet ของเราก่อนซึ่งวิธีการเติมเงินเนี่ยประกอบไปด้วย 3 ช่องทางครับเติมผ่านแอปพลิเคชัน Mobile Banking เติมผ่านทาง QR Code พร้อมเพย์หรือเติมผ่านทางตู้ ATM นะเมื่อเราเติมแล้วนะครับก็จะต้องมีการไปใช้จ่ายนะครับซึ่งในการจ่ายในร้านค้าเนี่ยนะครับมันจะมี SS ตัวหนึ่งนะครับแจ้งเราบอกว่าภายใน 14 วัน ซึ่งแน่นอนว่าภายใน 14 มกราคม 64 มิฉะนั้นจะถูกตัดสิทธิ์เข้าร่วมโครงการโดยอัตโนมัตินั่นหมายความว่านะฮะภายใน 14 วันเนี่ยท่านใช้ไปแล้ว 1 ครั้งนะครับใช้ก่อน 1 ครั้งเพื่อให้สบายใจในเงื่อนไขข้อนี้ก่อนนะครับให้ผ่านเงื่อนไขข้อนี้แล้วท่านจะไปใช้วันที่ 15 อีกทีหนึ่งก็ไม่มีใครว่าอะไรละนะฮะสิทธิ์ของท่านก็ยังที่จะใช้ดำเนินการต่อไปได้นะครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งกลุ่มเดิมทุกคนสามารถใช้สิทธิ์ในวงเงินร่วมจ่ายจากรัฐตามจำนวนสิทธิ์คงเหลือของตนได้จนถึง 31 มีนาคม 64 แต่หากประสงค์จะได้รับวงเงินเพิ่มอีก 500 บาทขอให้เข้าไปใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยจะพบข้อความเตือนนะครับท่านได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 2 มูลค่า 500 บาทและสามารถใช้สิทธิ์ได้ 31 มีนาคมอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะที่ได้รับสิทธิ์เฟส 1 มาแล้วหลายท่านก็ถามว่าเอ๊ะ มันกดตรงไหนนะครับโดยปกติเนี่ยนะครับถ้าท่านใช้ในกระบวนการเฟส 1 อยู่จริงๆก่อนเริ่มเข้าอะครับมันก็จะมีข้อความเด้งขึ้นว่าท่านจะยืนยันนะครับในเรื่องของการต่อเฟส 2 หรือไม่นะอันนี้มันจะเป็นข้อความอัตโนมัติบนแอปพลิเคชันเป๋าตังเลยนะท่านลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถ้าไม่มั่นใจหรือกดแล้วไม่กดเนี่ยนะฮะท่านโทรหาเจ้าหน้าที่นะฮะธนาคารกรุงไทยสาขาใกล้บ้านได้เพื่อตรวจสอบนะครับรวมไปถึงในกลุ่มที่ยังไม่ได้รับ SMS ในการแจ้งนะครับว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่เนี่ยนะครับในเฟส 2 นะ5ล้านสิทธิ์เนี่ยท่านก็โทรสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เช่นเดียวกันเพื่อให้เกิดความสบายใจและมั่นใจในกรณีที่ท่านจะดำเนินการต่อไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับซึ่งตอนนี้ล่าสุดนะครับอย่างที่กระทรวงการคลังได้แบ่งปันข้อมูล 75% ครับเหลืออีก 25% นะในส่วนของกลุ่มที่จะต้องดำเนินการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับอันนี้ก็เป็นการอัปเดตข้อมูลให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลนะครับเพื่อจะได้เตรียมพร้อมนะในเรื่องของการใช้งานนะครับวันที่1นะมกราคม 254ได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ ความคืบหน้านะครับในกรณีล่าสุดนะฮะเกี่ยวกับการลงทะเบียนรอบเก็บตกเนี่ยบอกว่านางสาวกุลยาตันติเตมิตรรักษาการแทนสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยว่าขณะนี้มียอดผู้ลงทะเบียนครับโครงการคนละครึ่งเฟส2ของรัฐบาลที่ไม่ผ่านคุณสมบัติอยู่ที่ 4.9 แสนรายจากผู้ลงทะเบียนทั้งหมด 5 ล้านรายครับโดยในจำนวน 4.9 แสนรายนั้นรัฐบาลจะนำมาพิจารณาเพื่อเปิดให้มีการลงทะเบียนในรอบต่อไปโดยจะนำมารวมกับยอดที่เหลือจากโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 1 อีกจำนวน 4.3 แสนรายและรวมกับผู้ที่ลงทะเบียนในเฟส 2 ที่ไม่ใช้สิทธิ์ภายใน 14 วันนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 64 นะครับเบื้องต้นครับมีจำนวนสิทธิ์ที่จะพิจารณาเปิดรอบใหม่อีกประมาณ 1 ล้านรายครับโดยเป็นสิทธิ์ที่เกิดจากการขาดคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสแรกและเฟส2นะครับถ้าหากมีมากกว่านี้ก็จะมียอดของผู้ที่ไม่มาใช้จ่ายตามกำหนดภายใน 14 วันทำการซึ่งก็ถือว่าเป็นการสละสิทธิ์เราก็จะเริ่มนะครับรู้ยอดดังกล่าวนะนับจากนะครับวันที่ 14 มกราคมเป็นต้นไป หลังจากนั้นครับเราก็จะพิจารณาว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบต่อไปอีกเมื่อไหร่นะซึ่งอย่างที่บอกไปนะคาดการณ์ไม่วันที่ 15 ก็ 16 อย่างนี้นะครับเป็นต้นเนื่องจากวันที่ 14 เราก็จะได้รับทราบนะครับเอาละนะฮะเบื้องต้นก็เป็นการอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับเพิ่มเติมแล้วกันสำหรับใครที่นะฮะยังไม่ได้ยืนยันตัวตนอีก 25% ก็อย่าลืมนะครับในการยืนยันตัวตนให้เสร็จเรียบร้อยพร้อมกับการเติมเงินและใช้สิทธิ์ในวันที่ 1 มกราคม 254 นะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยทีเดียวนะครับส่วนใครที่คาดหวังและรอในรอบเก็บตกนะอีกอึดใจเดียวนะซึ่งจะได้รับทราบข้อมูลและความคืบหน้ากันนะครับส่วนวันนี้ครับผมวันอังคารนะก็จะมีการประชุมของครม.อีกเหมือนกันเดี๋ยวลองดูครับว่าสิ้นวันนี้จะมีโครงการอะไรอัปเดตข้อมูลเพื่อให้ท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะซึ่งจะได้รู้ว่าโครงการนะฮะใหม่ๆที่จะมีการอนุมัติเพื่อสิทธิผลประโยชน์ของประชาชนเนี่ยนะครับมีเรื่องอะไรที่ต้องตามและเกาะติดกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับวันนี้นะฮะขออนุญาตแบ่งปันประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ